พอพอมันถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยรู้ว่าไม่ใช่เนี่ยไม่อยากฝืนคบต่อไปไงถ้าเกิดว่าสเตฟานตอนถ้าเกิดเป็นอายุยี่สิบเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็ยินดีที่จะลองคบไปนะแต่นี่คือแบบอายุยี่สิบกว่ากว่าของเขาคือยี่สิบเก้านะเพน
อืม <chuckles>
<laughs> เขาบอกอายุยี่สิบ ยี่สิบกว่าอย่างเขาเนี่ย
แล้วเราล่ะ <chuckles>
เอออย่าได้ถามสิ
ใช่
อ่าสะดุดเลยไม่ถามเรื่องอายุ
อาเย้ <chuckles>
อ่ะพอบอกว่าเขาก็อายุยี่สิบกว่าแล้วก็คือยี่สิบเก้าเนี่ยเขาก็ยังก็คือแบบพอพอรู้ว่าไม่ใช่เนี่ยก็อยากที่จะเลิกคบเป็นถึงว่า
อืม อา ไม่อยากจะฝืนว่างั้นเถอะอืม
แมวจะฝืนคบกันไปยืดยาวแบบ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่แบบเหมือนกินอาหารแตกต่างกันหมายถึงว่าเขาอยากกินอาหารฝรั่งแต่ส้มอยากกินอาหารไทย
อืม อืม
พอไปกันไม่ได้พอมันไม่ใช่ก็จบลงเลยดีกว่าก็จะได้แบบก็ดีนะเพนถ้าเกิดว่ารู้กัน
อืม อืม รู้เร็ว
ง่ายๆเร็วๆแบบว่าสามเดือนคบกันแล้วแบบเออต่างคนต่างมันไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตที่มันแตกต่างกันไปเยอะก็แบบ
ๆ อะไรอย่างงี้ อืม แต่ต้อง ต้องบอกก่อนนะว่าคู่นี้พอเราเห็นเขาคบกันตั้งแต่แรกนะพี่แป๋ว
อืม
เราก็ว่ามันไม่ใช่ตั้งแต่แรก อันนี้หมายถึงว่าแบบไลฟ์สไตล์อะ เราเห็น เรารู้ไงว่าสเตฟานเขาเป็นสไตล์แบบเนี้ย
อืม อืม
ส้ม น้องส้มเราก็เป็นแบบเนี้ย มันดูไม่น่าจะแบบ
อืม
เออ เราตกใจด้วยนะ ช็อกด้วยนะพี่แป๋ว ตอนที่เขา
ฉันคบกัน
อา เขาคบกันเนี่ยเราก็ช็อกนะว่าเฮ้ย
ไปเจอกันตอนไหน
คืออาจจะเจอตามกองถ่ายละครเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยอาแต่ว่าด้วยความที่
จุดดาวดินอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย ไลฟ์สไตล์ไม่ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะใช่อ่ะอืมแต่พอยิ่งพอรู้ข่าวเนี่ยเราก็แบบ
อืมนะ
เออ ก็ตกใจเหมือนกันแบบว่า
อืม
เออ
แล้วก็ถามอีกด้วยว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนถอยห่างความสัมพันธ์ใครเป็นคนบอกเลิกทางสเตฟานเขาก็ยืดอกรับนะว่าเขาเป็นคนที่พี่เป็นคนบอกเลิกเองหมายถึงว่าเป็นคนบอกบอกเลยว่าขอห่างๆแล้วกันนะไม่รู้ว่าเป็นแมนไหม
อืม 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 แต่เพนน่ะสัมภาษณ์ที่เพนสัมภาษณ์ส้ม ส้มบอกว่าเขาเป็นคนบอกคุยกับสเตฟานเอง
เอ๊ะ
<chuckles> เพนก็เลยงง อ่ะพอ
กำลังจะถามว่าสเตฟานออกมาพูดว่าตัวเองเป็นคนถอยห่างความสัมพันธ์เองนี่แมนหรือไม่แมนอะ
<chuckles> เอาไม่รู้ว่าเพนก็แบบงงๆนะ
เหมือนเหมือนแบบเอ๊ะ ผู้ชายเป็นคนบอกว่าเลิกผู้หญิงก่อนแล้วมันจะดีไหมหรือยังไงไม่รู้อะ
<chuckles> อ่ะแต่สรุปแล้วเขา เขาบอกว่าเขาก็ทั้งสองคนแหละพี่แป๋ว
อืม
ว่าตกลงกันที่จะยุติความสัมพันธ์เพราะว่าด้วย
อืม กลัวว่าจะเสียหน้าด้วยหรือเปล่าว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นฝ่ายโดนทิ้งเป็นฝ่ายโดนบอกเลิกก็เลยต้องบอกว่าเอาเราเป็นคนบอกอ่ะทางส้มก็บอกว่าเป็นคนบอกเลิก
เออ อ่า เป็นคนบอกเลิก
ทางสเตฟานก็บอกว่าเป็นคนบอกน้องเองว่าขอถอยห่างความสัมพันธ์
อืม
ก็เลยไม่รู้นะว่าตกลงยังไงอ่ะเอาเป็นว่า
ก็ ไม่รู้อะไร แต่สเตฟานนี่แบบพอแบบว่าไม่คุยกันกับส้มอะไรอย่างเงี้ย แต่สเตฟานไม่มีอะไรที่มาปลอบใจนะ ไม่มีคนอื่นมาปลอบใจ
เหมือนเหมือนส้มนะส้มมีที่ดินใช่
แต่ ส้มได้ที่ดินนะปลอบใจ
ก็บอกฝนกดเขาไปแล้วว่าให้อกหักรัดคุดเผื่อไปบอกคุณพ่อคุณพ่อจะได้โอนที่ดินให้
<chuckles> จะได้ <laughs> ใช่ใช่
ฝนเขาบอกเอ้ยพี่แป๋วเป็นความคิดที่ดีมากเลยหรือจะไปทำแบบนี้บ้างอะไรบ้าง่
เออ ใช ใช่
อ่ะอีกหนึ่งข่าวดีกว่าเพน
ข่าวดีๆนะพี่แป๋วข่าวนี้อ่ะจะพูดถึงที่พูดถึงเนี่ยก็คืออ้อมพี่อ้อมสุนิสาของเรานี่แหละพี่แป๋วที่เป็นคณะเคยเป็นคณะกรรมการของเรานะคมชัดลึกอวอร์ดนะ
อ่ะ อืม ใช
แล้วก็ล่าสุดนี่เป็นคอลัมนิสต์กับเราด้วยอืม
่ ใช่ถูกต้องเขียนคอลัมน์ทีวีสีรุ้งออกทุกวันพุธก็คือเขียนเกี่ยวกับเรื่องของแวดวงวงการบันเทิงบ้านเราโดยเฉพาะวงการทีวี
อ่า อืม อืม
จอแก้วของเราเนี่ยแหละว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างว่าเป็นโฆษณาละครหรือว่ารายการต่างๆที่เกิดในหน้าจอทีวีเนี่ยพี่อ้อมเขาก็จะเขียนเป็นคอลัมนิสต์ให้
อืม ค่ะ อ่า
ออกทุกวันพุธเว้นพุธอืม
ใช่ค่ะ อ่าแต่จะบอกว่าเห็นลุคพี่อ้อมเป็นแบบนี้นะพี่แป๋วแต่จริงๆแล้วพี่อ้อมของเรานี่แหละค่ะพี่แป๋ว
ค่ะ จ้ะ
ค่อนข้างธรรมะธรรมโมเลยทีเดียว เพราะว่าเมื่อสองปีก่อนพี่แป๋วพี่อ้อมเนี่ยก็ได้บวช
อืม
บวชชีเลยนะพี่แป๋วก็
บวชชีโกนผมเลย
ก็โกนผมเลยที่เสถียรธรรมสถาน
อืม ค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยพี่อ้อมก็ซึ่งในรูปธรรมอีกก็ได้ไปบวชที่ประเทศอินเดียเลยพี่แป๋ว
อืม
ก็บวชวันที่สองถึงสิบสองเมษาค่ะพี่แป๋ว
ค่ะ
ก็คือแบบ เอ่อโดยโดยไปบวชแล้วแล้วก็ได้แม่ชีสันสนีเนี่ยค่ะเป็นคนปลงผมให้เออก็แบบเหมือนแบบ
คือไปบวชแล้วตั้งแต่วันที่สอง อืม
พี่อ้อมเขาคงแบบซึ้งในรสพระธรรมจริงๆอ่ะคือตั้งใจจริงอะค่ะพี่แป๋วแล้วเป็นแบบที่ประเทศอินเดียเป็นเหมือนแบบมีเออเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ แต่ต้นกำเนิดของ
สถานที่อ่า
พุทธศาสนาของเรานี่แหละค่ะ
ใช่แล้วอืมก็ยินดีขออนุ
อืม ไปอินเดียเลย
ไปอินเดียเลยพี่แป๋วก็ต้องเขาเรียกนะ
ก็ขออนุโมทนาบุญ่ด้วยเป็นเรื่องบุญเรื่องดีๆ
ใช อ๋อ ใช่เรื่องดี
จริงๆแล้วก็ดีนะถ้าเกิดคนในวงการบันเทิงหรือว่าใครๆก็ตามถ้าเกิดมีเวลานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมถือศีลก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้ว
ๆอืม ใช่เดี๋ยวพี่อ้อมอาจจะเอาเรื่องดีๆเหล่านี้มาเขียนในคอลัมน์ของเราให้ท่านผู้ชมอ่านก็ได้
อืม ใช่ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วก่อนอันนี้คือพี่อ้อมได้ส่งคอลัมน์ล่วงหน้าเรียบร้อยก็คือเพื่อจะไปไปแบบอย่างที่บอกไปอินเดีย
อ่าใช่ค่ะ อืมอืม
เอาละค่ะถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงบ้านเรา
ใช่ค่ะใช่
เอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาของเราในช่วงแรกเบรกแรกเบรกแรกหมดลงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เบรกสุดท้ายของรายการเรามีทีเด็ดรออยู่แน่นอนค่ะเดี๋ยวติดตามนะคะว่าจะเป็นคลิปอะไรสักครู่เดียวค่ะ
เบรกแรก เบรกแรกอืม
เพื่อนชวนดื่มนิดเดียว คิดว่าไม่เป็นไร
เยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เสียชีวิตและบาดเจ็บสูงถึงร้อยละ สามสิบ โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี มากถึงร้อยละ สิบสอง นี่คือความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนของคนไทยในยุคนี้
เฮีย เหล้าขวดดิ
อนาคตของชาติลบความสูญเสียเท่ากับกำไรเบื้องต้น กำไรเบื้องต้นลบค่าปรับ สองหมื่น บาทจำคุกหนึ่งปีเท่ากับอนาคตของชาติ ว่าไม่ขาย
งดจำหน่ายสุราให้กับบุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ทำบุญด้วยการให้ชีวิตที่ปลอดภัย คือการทำบุญที่ล้ำค่า ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและสสส.
Mango Kids ชวนน้องๆ มาท่องโลกการ์ตูนมหัศจรรย์ตลอด เจ็ด วันจันทร์ถึงอาทิตย์ และสนุกเป็นพิเศษทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา หก โมงถึง แปด โมงเช้า พี่มิกและพี่แมงโก้จะชวนคุณหนูๆ มาสนุกกับเหล่าการ์ตูนสดใส พร้อมด้วยกิจกรรมสุดหรรษา ช่วง Smart Kids สนุกคิด สนุกค้น มาฝึกคิด ฝึกค้นกับเกมสนุกสนุกๆที่ช่วยเสริมทักษะและไหวพริบนำไปใช้ในชีวิตประจำวันรอบตัวได้
พี่มิกอยากรู้จังเลยว่าน้องๆทางบ้านของเราเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าวันสงกรานต์นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไร หากไม่รู้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่มิกจะบอกให้ฟังนะครับ
จากนั้นในช่วง Mango Kids Club มาเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมสนุกสนานของสโมสร Mango Kids
วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันสงกรานต์อากาศก็ร้อนเหลือเกิน
ครับ
หน้าร้อนด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะชวนน้องๆนั้นมาทำมะม่วงชีสพายค่ะ
มะม่วงชีสพายโอ้โห
เสาร์อาทิตย์นี้มาสนุกด้วยกันที่ Mango Kids ทางช่อง Mango ที วี
เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ยังอยู่กับเราค่ะ
ค่ะ
คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์นะเพน
ใช่แล้วเบรกนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าเรามีทีเด็ดใช่ไหมพี่แป๋ว
อ่ะ ทีเด็ด exclusive อีกแล้วเพน
อืม <laughs> ก็สิบตลอดอ่ะอืม
exclusive หรือเปล่าไม่รู้แต่เรา
ไม่รู้
exclusive ของเราแล้วการเอาจริงๆแล้วก็ไม่มีใครไปทำนะอะไรแบบนี้นะก็มีที่เรา
<laughs> ใช่แล้ว อืม กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่ก็มีที่เราที่เดียวและที่แรกที่ไปทำอะไรแบบนี้กุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอ่ะอันนี้เป็น
อืม จะจะพูดถึงก็คือ
อืม
เมนูเด็ดรับหน้าร้อนอ่า
รับหน้าร้อนหน้านี้นั่นแหละ
อ่า
ร้อนอากาศบ้านเรารู้สึกว่าจะร้อนอบอ้าวเหลือเกินก็จะมีเมนูเด็ดๆของเราดารา
ใช่ แต่ไม่ใช่เราสองคนมาทำกับข้าวให้กินนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไม่เป็นอ่ะเพนเพนทำเป็นทำได้หลายอย่างได้อร่อยด้วย
เอาให้ทำได้เออ
หน้าเพียบพร้อมสวยแล้วก็ทำเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำอ่ะทำมีบ้านมีเรือนไอ้ชมกับตัวเองโอเคเพนใช้ได้อยู่เอามันน้ำพริกปลาทูอะไร
เอาอย่าเอาอย่า ผีบ้านผีเรือนหรือเปล่า ก็พี่เป๋าชอบแซวไงผีบ้านผีเรือน
พี่บ้าน ก็ไม่อยากพูดออกอากาศนะ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรหรอกของขำสนุกสนานอืม
ของขาวโอเคแม่บ้านแม่เรือน
อืม
อ่ะน้ำพริกปลาทูนี่สุดยอดนะเพนภาทำเนี่ย
เออ ใช
อร่อ่ยทีเด็ดสุดยอดอ่ะเรามีเมนูของเราดารานักแสดง
ใช่ค่ะ
ต่างๆมาบอกเล่าให้เราฟังนะว่ามีเมนูเด็ดอะไรรับลมร้อนกันบ้างเชิญเด็กเชิญเลยค่ะ
อืม อืม
โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับอาหารรับลมร้อนของฝนนะคะฝนคิดว่าน่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเพราะว่าเป็นอะไรที่ฝนชอบกินมากและส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอร่อยตอนช่วงหน้าร้อนเพราะว่ามะม่วงเขาก็จะแบบสุกงอมแล้วก็หวานได้ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอาหารที่อร่อยมากๆแล้วก็ทานไปแล้วก็สดชื่นนะคะแล้วก็อ้วนด้วยนิดนึงแต่ว่าอร่อยค่ะ
แล้วมี plan ไปเที่ยวที่ไหนไหมคะสงกรานต์
สงกรานต์ใช่ไหมคะสงกรานต์ตอนนี้มีไปถือศีลที่วัดแน่ๆห้าวันค่ะแล้วก็อาจจะไปทำงานอีกสักสองสามวันค่ะ
โอเคค่ะ เมษายนนี้อาหารรับลมร้อนนะคะคิดว่าเป็นเมนูอะไรดีคะ
นะครับ ก็ เดี๋ยวนะอันนี้อะไรคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคือพูดถึงอะไรอ่ะไม่ใช่มันต้องเกี่ยวไม่เกี่ยวกับอาหารได้ไหม เพราะเมนูเดี๋ยวเราไม่รู้จักว่าคืออะไรมั้ง
อ่าโอเค ค่ะเมนูจานเด็ดของเรารับลมร้อนนี้เราคิดว่าอะไรดีคะที่จะช่วยดับร้อนได้อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับถ้าเป็นถ้าเป็น หน้าร้อนๆก็ต้องเป็นอะไรเย็นๆดีกว่านะครับถ้าเป็นของหวานนะแล้วกันนะครับนะครับ ก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าน้ำแข็งใสหรืออะไรที่ปั่นๆสมูทตี้เพื่อสุขภาพด้วยก็ได้ แต่ถ้าอาหารจริงๆแล้วชอบ มันก็ยิ่งเติมความร้อนเข้าไปอีกไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแซลมอนพาราเกตร้านชลิดาครับนะครับ ก็เรา เป็นเป็นเขาเรียกเป็นอาหารประจำร้านเลยก็ว่าได้แล้วก็ยังมีหลายอย่างนะครับที่เราชอบส้มตำก็ชอบครับ
ร้านอยู่แถวไหนคะ
ร้านอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ครับผมนะครับ ก็ เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ
อืมแล้วก็มี plan จะไปเที่ยวไหนหรือเปล่าคะสงกรานต์นี้
แพลนสงกรานต์นี้เหรอครับ ยังไม่ได้มี plan จะไปเที่ยวไหนเลยนะครับก็คิดว่าอาจจะกลับบ้านอาจจะกลับต่างจังหวัดขอนแก่นครับนะครับก็อาจจะไปทำบุญ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะสำหรับเกรซนะคะเอ่อสงกรานต์อาหารที่เราถือว่า อยากกินมากที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็นส้มตำ
เพราะอะไรอ่ะ
ยิ่งเผ็ดไปแล้วเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ยิ่งทำให้แบบยิ่งฮอตยิ่งทำให้แบบมันยิ่งได้ได้บรรยากาศของส้มตำจะไปกินส้มตำหน้าหนาวได้ยังไงต้องกินส้มตำแบบใน summer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วแนะนำน้องๆให้เล่นสงกรานต์แบบระมัดระวัง
เอออยากจะแนะนำนะคะเพราะว่าสงกรานต์ทุกปีเนี่ยมียอดของคนที่เสียชีวิต มียอดของคนที่เสียชีวิตอยากให้ทุกปีเนี่ยน้อยลง ก็อยากจะให้เทศกาลสงกรานต์สำหรับทุกคนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าจดจำก็เป็นอย่างนั้นดีกว่า ก็จะได้จดจำกันไปเนี่ยแต่เรื่องที่ดีก็เล่นกันอย่างระมัดระวังแล้วขับรถขับขี่กันอย่างปลอดภัยแล้วกัน
อืมแล้วเรามี plan จะไปไหนไหมคะสงกรานต์
ยังไม่มีเลยค่ะ ยังไม่ได้คิดแน่นอนจริงจังว่าจะไปที่ไหนเลยค่ะ
อืมแต่ให้ได้หยุดยาวๆอยากไปเที่ยวไหนอ่ะ
อยากไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเทศอะไรอ่ะ
เป็นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืมทำไมถึงอยากไปอ่ะ
ก็ถือว่ามันเป็นประเทศที่เราเรารู้สึกว่ามันเป็นประเทศแห่งการรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเลย เมนูเด็ดจานร้อนของเราเป็นอะไรคะรับลมร้อน
เมนูเด็ดจานร้อนของมินนะคะ ก็น่าจะเป็น ส้มตำกับโค้กอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าน้ำอัดลมที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรากินแล้วเราจะรู้สึกแบบเพิ่มความฮอต
เรากินแล้วเราจะได้เพิ่มความฮอตให้กับร่างกายแล้วก็แบบไปเล่นน้ำต่อจะได้สนุกไงเพราะว่าบางทีเล่นน้ำนานๆก็อาจจะหนาวนะ
หรือว่า
อาจจะต้องการแบบความร้อนซ่าๆบ้างจริงๆก็การทานอะไรที่แบบว่าเราชอบทานมันก็สามารถทำให้เราแบบเพิ่มพลังงานได้ด้วยเพราะจริงๆเล่นน้ำนานๆเหนื่อยนะคะใช่แต่ก็ต้อง
แล้วมี plan ไปสงกรานต์ที่ไหนแล้วหรือยัง
แพลนสงกรานต์ของมินนะคะมินอยากไปเที่ยวสมุย
อืมทำไมถึงอยากไปสมุย
ใช่ รู้สึกว่าแบบเป็นทะเลภาคใต้ที่แบบน่าไปเที่ยว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทะเลประเทศไทยก็สวยเยอะมาก แล้วก็มินยังไม่เคยไปด้วยก็เลยอยาก
อืมแล้วอยากฝากอะไรถึงคนที่เล่นสงกรานต์ในปีนี้มาก
ก็ในปีนี้เหรอคะก็คงเหมือนทุกปีที่แบบว่าให้ระวังกันนิดนึงเพราะว่าจริงๆสงกรานต์มันก็เป็นปีใหม่ไทยนะคะ ก็ไม่อยากให้มีเรื่องที่แบบว่าอุบัติเหตุอะไรไม่ดีเกิดขึ้นก็อยากให้ทุกคนเที่ยวกันแบบสนุกสนานกันแบบเบาๆแล้วก็เป็นห่วงคนรอบข้างด้วยค่ะมินเชื่อว่าจะทำให้เราแบบสงกรานต์บ้านเราเป็นเอ่อเป็นวัฒนธรรมที่แบบว่าสืบต่อไปได้นาน แล้วก็มีความแบบน่าสนใจตลอดเวลา
โอเคค่ะ
เมนูเด็ดรับลมร้อนของติ๊กตอนนี้นะคะ ก็คงจะเป็นชานมปั่นค่ะ ชานมปั่นเย็นๆเฉียบๆเลย ที่มันสีชมพูอะค่ะ อร่อยมากค่ะ ชอบมาก
ทำไมถึงคิดว่าแบบอันนี้สามารถรับลมร้อนดับร้อนหรือว่าอะไร
อร่อยจริงๆค่ะ อยากให้พี่ๆทุกคนไปลองนะ บางทีแบบเราร้อนๆเหนื่อยๆพอเจอนี้ไปรู้สึกว่าร่างกายมันสดชื่นมันทำให้เรามีความสุขขึ้นได้เลย
อืม
เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างเพน
แต่ละคนก็มีวิธีมีเมนูเด็ดๆนะในหน้าร้อน
ใช่จัดเต็มกันน่าดูเลย
ก็ส่วนส่วนใหญ่ก็จะชอบกินน้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่แบบเนาะ
ก็ร้อนๆนะก็จะบอกว่าใครร้อนด้วยแบบอาหารที่มันเย็นๆไง
ร้อนๆอืม อืมเย็นเย็น
กินไอติมกินอะไรก็
ส้มตำแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะอืม
ก็จะร้อนกันไปใหญ่นะพี่ว่านะส้มตำอ่ะ
<laughs> ก็กินโอเคนะพี่แบบขับขับเหงื่อไปในตัวออกมา
ก็โอเค ก็ใช่ขำๆนะกินไปร้อนหูตาแดงกันไปท
อืม อืมีก็จะมีหลายคนนะที่พูดไปก็มีน้ำฝนพัชริน
เดียว อืม
มีลมพัชตา
มีโรบัสบะ
มีเกสการก้าว
มีมีนพิชยามีจิ๊บปกฉัตรอ่ะพูดถึงน้องมีนนิดหนึ่งน้องมีนก็เป็นดาราช่องเจ็ดเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดนะถ้าเกิดตอนนี้
อ่าแล้วก็จิปกฉัตรอืม อืม อืมค่ะใช่
นับนับดูนะก็มีอั้มพัชราภา มีนุ่นวรนุช มีแจ็คจันทร์ มีใหม่ดาวิกา
เหลือไม่กี่คนแล้วแบบพี่แบบ
แล้วมีน้องมีนพิชยานี่แหละ
แพนเค้กไงพี่แป๋ว
อ๋อแพนเค้กอ่ะลืมน้องสาวเพนไปได้แล้วหนูน้องแพนเค้กน้อยใจเนาะเออลืมแพนเค้กรู้สึกช่วงนี้แพนเค้กหายหายไปไง
น้องสาวอ่ะเออ <laughs> ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้หายนะพี่แบบก็น้องคงถ่ายละครอยู่มั้งอืม
เออคงถ่ายละครก็คือเราไม่ได้มีข่าวแพนเค้กสักพักหนึ่งอาจจะมีข่าวเรื่องเวียร์
อ่า
ศุกลวัฒน์ที่มีพาดพิงถึงบ้างอะไรบ้างอ่ะพูดถึงน้องมีนพิชยาก็มีละครหยกเลือดมังกรอ่ะถูกไหมถูกอ่ะอยู่
อ่า อืม อืม อ๋อถูกอืม
คู่กับพลอสลันเออ
อ๋อที่ล่าสุดที่เราอัปเดตไปว่าพอจะมีละครเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ถูกต้องน้องพอสก็ฮอตเหมือนกัน
พอ
นอกจากลูกผู้ชายมันจะฮอตแล้วจบเรื่องนี้ปุ๊บก็มีหยกเลือดมังกรทันทีเลย
<laughs> อืมเรตติ้งกระฉูดอ่ะเออ
โอ้ยกระชูดแน่นอนเพราะอย่างที่บอกไปว่าโอ้โหสู้กันสุดฤทธิ์เลยเข้าปงเข้าป่าไปสนุกสนานร่าเริง
เด็กๆอืม อืมแต่ก็ถ่ายทำนานเหมือนกันนะพี่แป๋วแต่ว่าก็ กว่าจะได้ on air ก็พักหนึ่งนะพี่แป๋วเรื่องนี้แต่ก็คุ้มนะ
พักหนึ่งพักหนึ่งก็เป็นละคร อีกเรื่องหนึ่งของกตนาที่ที่ไม่ผิดหวังนะ
อ่า แต่คุ้มคุ้มกับการรอคอยนะเพราะว่า
กตนา คุ้ม
พอตอนแรก